อ่าตอนไปช่วงแรกๆปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมยากไหมครับ นี่มีคนถาม
ก็ ยากอยู่แล้วเหมือนเหมือนเราเราไปเจอเพื่อนใหม่ในห้องเรียนเนี่ยเออเรื่องใหม่ในห้องแล้วเราเป็นใครก็ไม่รู้อะเหมือน
ไปเริ่มใหม่เลย
เหมือนอยู่ดีๆก็มีคนเข้ามาอย่างเงี้ย เราเราก็ต้องทำความรู้จักเขาเขาอันนี้อันนี้มีความสองความรู้จักสองแบบนะ แบบแรกคือก็ไปทักทายปกติชื่ออะไรไอ้อย่างที่สองเนี่ยก็คือฝีมือคุณเป็นยังไง
อืม อ๋อเพราะแม่งไงแม่งแอนตี้เราแล้วแหละ
เออ ใช่ใช่ไม่มันไม่ได้แค่เซฮายปกตินะ
มึงเป็นใครวะไอ้เหี้ยมึงมาจากไหนวะ
เออ ใช่ถ้าเซฮายแล้วแล้วแล้วไม่มีของเนี่ยก็ก็ก็เจ๊งนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็ทำให้เขาดูเราก็
ทำยังไงให้เขาให้เขาให้เขา respect เรา ยัดให้แม่งดูเงี้ยเหรอ
คือคืออย่างแรกต้องบอกว่า ไม่ไม่ไม่อย่าอย่าใช่ใช่มันถามเลยไม่ต้องไม่ต้องดังให้มันดูมันท้าเลยมันถามเลย คือตอนแรกอะมันถามว่า อันนี้ก็เป็นคำถามจริงๆนะผมก็ไม่เคยคิดว่าผมจะเจอนะ เฮ้ยประเทศไทยอยู่ขี่ช้างเหรอเออมันถามผมงี้เว้ย บอกประเทศยูอะ ยูขี่ช้างอยู่เหรอผมก็บอกยูไปเอามันจากไหนมันไปเอาเนี่ยไอ้ protector protector คือไอ้จ่าพนมอะ จำได้ไหมไอ้ช้างกูอยู่ไหนอะมันเรื่องอะไรวะเรื่องอะไรวะพี่
อ่า หากูอยู่ไหน เออ องค์บากองค์บาก
เออ เออองค์บากใช่องค์บากแล้วแม่งดังมากที่นู่นน่ะแล้วแม่งก็คิดว่าแบบว่าบ้านเราแม่งขี่ช้างกันไปมาเว้ยผมก็บอกไม่ใช่บ้านเราแม่ง
เออ
บางบางที่เจริญกว่าบ้านเมืองมึงบางที่อีกนะเลยเออก็บอกเขาไปประมาณเนี้ย
อืม
แล้วเขาก็ถามเรื่องบาสเนี้ยเขาก็ถามผมว่าเอาเราลอง dunk ให้มันได้ดูหน่อยผมบอก dunk ได้ผม dunk ได้แต่ว่าผมไม่ได้โชว์อะไรไงไม่ได้กางไงผมบอกผม dunk ได้
อืม
มันก็ไม่เชื่อมันก็บอกอย่า you dunk ให้ดูหน่อยผมก็บอกผม dunk ได้ทำไมไม่เชื่ออะไรเงี้ยผมก็กระโดด dunk เบาๆเว้ยก็ มือเดียวเบาๆมันก็แบบ เฮ้ยมัน dunk ได้เว้ยอะไรเงี้ยโอ้ dunk ได้แต่มันก็แต่มันก็แบบ
ธรรมดาใครๆก็ดังได้อเมริกา
เราก็ เออมันธรรมดา ใช่มันก็ไม่เชิงทุกคนนะเอาจริงมันก็ไม่เชิงทุกคนแต่ว่าแต่ว่ามันก็กระโดด
เออ
dunk ได้แต่ว่ามันแค่งงในตัวเราว่าเรา dunk ได้หรือเปล่า คราวนี้ เราก็เริ่มเราก็เริ่ม เราก็เริ่มเอ่อสามคนอ้อมหลังส่งสามคนอ้อมหลังไป
อ่าอ่า
ตอนแรกซ้อมครั้งแรกก็วอร์มเราก็เริ่มแบบ แต่ครั้งแรกอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยนี่หรอกไม่ค่อยไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่อาทิตย์แรกเป็นช่วงปรับตัวมันมีผลจริงก็คืออากาศมันเย็นผมผมเราไม่ชินอากาศเย็นที่นู่นอากาศเย็นเวลาหายใจมันหายใจไม่ได้ไม่ได้เต็มปอดเออ
อืม อืมเข้ากระดูกเข้ากระดูกมัน
มันมันจะเหนื่อยง่าย มันจะเหนื่อยง่ายแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเราก็เราก็ซ้อมของเราไปอย่างนั้นแหละ
เออ
แล้วทีนี้พออาทิตย์หนึ่งอ่ะมันก็ผมเขานี่ผมเริ่มเริ่มอยู่ตัวละคราวนี้ผมก็กระโดดเลย ผมโดดตั้งแต่ไอ้ขั้นขั้นสองอ่ะ เออแล้วก็ง้างง้างง้างซ้ายเออมันได้พอดีไงอารมณ์มันได้พอดีมันง้างซ้ายแม่งโดดง้าง
อ่า โทมาฮอคเลยนะ
โทมาฮอคเลยก็ตอนนั้นโทมาฮอคได้อยู่แล้วนี่ ก็เอียงโทมาฮอคมาตุ้ม
เอาอุ้ม
สภาพแม่งไอ้พวกไอ้พวกนี้แม่งเฮ้แบบเฮ้แบบแม่งไม่เคยเห็นเว้ยพี่แม่งแบบวู้วู้วู้แบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่คิดว่าเราทำได้แล้วคือคือที่นู่นสังคมที่นู่นนะมันเป็นคล้ายๆกับว่าคุณต้องมีของอ่ะคือคุณต้องเป็นคนที่เก่งอ่ะถ้าคุณได้เป็นคนที่เก่งอ่ะจะมีคนยอมรับคุณ
อืม
แต่ถ้าคุณไม่คนไม่พี่เก่งปุ๊บเนี่ยไอ้ข้อเสียของมันคือคุณจะหายไปจากสารระบบเลยเขาจะไม่สนใจเขาจะไม่เคารพคุณจะไม่ respect คุณเลยคุณจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่ยืนโง่ๆเดินเข้ามาแล้วเขาก็จะไม่สนใจ
เออ อืม จะโดน
ใช่ใช่จะถูกกด
อ่า
นั้นน่ะเราเราเราก็ต้องโรยรู้ว่าโอเคเราทำอะไรได้บ้างแต่ถามว่าถามว่าเล่นเล่นกับเขาได้เลยตั้งแต่ตอนแรกไม่ต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนสไตล์การเล่น
อืม อืมอืมก็ต้องไปเรียนรู้นะ
ไม่มีทางที่จะเปลี่ยนได้หรอกก็ต้องใช้เวลาใช่ใช่ต้องใช้เวลา
อ่า